ปวดหลัง จุดจบของหมอนวด
ต้องถูกเหยียบ
ต้องถูกเหยียบใช่ไหมลุงเหรอ
จุดจบหมอนวดต้องถูกเหยียบ
เอ้ย
วิชาหมอนวด
วิชาหมอนวด
เขาถึงจะได้ดี เหยียบสร้าง
เหยียบสร้าง เหยียบโลดพอ ปวดเอวนะเนี่ย
เหยียบสร้างเอา
เหมือนปวดเมื่อยร่างกายเลยนะนี่ลุงหล่อ วิธีคลายปวดง่ายๆนะคะ ก็คือให้คุณลุงเขาเหยียบขาเหยียบเอวให้เป็นการคลายปวดแบบง่ายๆ ไม่มีเวลานวดเต็มตัว
ใช้บาทาเทวดา
บาทาเทวดา โอ้ เหมือนมันตึงมากเลยนะ เหมือนจะปวดด้านขวามากกว่าด้านซ้าย ปวด การนวดด้วยเท้านี่ไม่ใช่ว่าไม่สุภาพนะคะ บางทีเรานวด เราเหยียบตรงจุดสัญญาณ เรารู้ว่าตรงไหนอันตรายและไม่อันตรายอะค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
มีแฮงนะคะ การนวดเหยียบนี่ก็มีแฮงนะคะ น้ำหนักคุณลุงแกกำลังดีเลย
อ้าว เราวัดความดันเนี่ย
น้ามินได้เอาไป
สาธุเด้อ ให้ลูกหลานอยู่ดี
คุณลุงเหยียบขึ้นมาตรงหลังเลย ปวดเอว สงสัยข่อยเป็นเมนส์แล้วข่อยแบบเมื่อยนะ
แต่พอเรามันจะวัดคนนั้น
อาการแบบนี้เหมือน มันเมื่อย เมื่อย เมื่อย มื้อนี้เมื่อยเด้
เลือดมันจะวิ่งไปที่หัวใจ ตับ ปอด เราก็จะได้สบาย